เขาเรียกว่าอะไรศึกษาประวัติเขาพวกเขาจะตรวจสอบประวัติฉันน่ะโลกเทรดเดอร์
อืมฮึ
พวกเขาจะต้องตรวจสอบประวัติฉันการรักษาหรือว่าอะไรที่ฉันเคยเรียนรู้มาทั้งหมดเลย
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นมัน จะยากกว่าการที่ฉันรับ คนอื่นมาโดยตรง
อืมถ้างั้นผมขอสมัครเลยนะ
โอ้ได้สิ คุณชอบอะไรแบบนี้เหรอ
ไม่เลย
ให้ตายตอนนี้คุณมีบัตรประชาชนเป็นคนวาเลนไทน์หรือยัง
ยังนะ
เอาล่ะงั้นคุณก็ต้องไปถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปที่เซนต์เดนิสก็ที่แบ็ควอเตอร์แล้วก็ มาทำบัตรที่นี่
อืมฮึ
ถูกต้อง
ได้เลยนะ
ได้เลยงั้นเราไปข้างนอกกัน
ได้ เดี๋ยวต่อไปผมต้องเรียกคุณว่าอะไร คุณหัว
<chuckles>
หัวหน้า
ฉันฉันชื่อเฟย เฮ้ยให้ตายสิฉันเขินเลยนะ
<laughs> ก็